แต้มนี่ก็เป็นพี่ของสมาคมตลกซึ่งตลกให้ความเคารพ ทุกคนนะครับกับนายแต้มวิชัยสังประภัย นี่คือน้องชายนายแต้มนะครับท่านผู้กำกับสถิตสังประภัยนะครับ
และกราบนิมนต์พระครูยุติธรรมมานุยุทธเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมเป็นองค์พิจารณาพระบังสุกุลขอกราบนิมนต์ ด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์ หลวงพ่อแป๊ะด้วยความเคารพครับ
ครับกราบเรียนเชิญอาจารย์แป๊ะนะครับ ครับพระอาจารย์แป๊ะนะครับ ท่านชอบแจกบัตรตลกนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานตลกกราบท่านทุกคนเลยนะครับ
นั่ง
ผมกราบได้ทั้งประธานนะ พระอาจารย์แป๊ะใจดี
อ่าไปเนาะผมเองเนาะรักเคารพกันเนาะ ไปก่อนเนาะเดี๋ยวห้าสิบปีก็ตามไป
นานไป
เราได้ ไอ้เรายงไทยอ่ะ
เอาผมว่าหลวงพ่อยูพ่อแล้วกัน
ครับท่านต่อไปนะครับที่จะขึ้นทอดผ้าบังสุกุลให้เกียรติกับผู้วายชนนะครับ กราบเรียนเชิญนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนายกทศพลหิมพานต์ครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
และกราบนิมนต์พระครูใบฎีกาสมบัติวัดเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ครับท่านต่อไปนะครับที่จะขึ้นทอดผ้าบังสุกุลให้เกียรติกับผู้วายชนนะครับ กราบเรียนเชิญนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนายกโอบะเสียงหนึ่งครับขึ้นทอดผ้าบังสุกุลให้เกียรติกับผู้วายชนครับ
และกราบนิมนต์พระครูสมุวัชระ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามเป็นองค์พิจารณาพระบังสกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระครูสมุวัชระผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร เป็นองค์พิจารณาพระบังสกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ครับรายชื่อเราก็เพิ่มมาเรื่อยนะครับเนื่องจากพระคุณเจ้ามาเยอะนะครับเราต้องหารายชื่อเพิ่มเรื่อยๆให้พอกับพระคุณเจ้านะครับ ตอนนี้ทั้งนั้นเราก็รับฟังคำสั่งจากท่านฤาษีเนรท่านพุทธคุณนะครับ